ต้มเป็ดค่ะพี่น้อง ต้มเป็ดปักกิ่งพุ้นน่ะ ก็แซ่บบ่ค่ะ โอ้ ต้มเป็ดใส่เครื่องในเนาะค่ะ เป็นน้ำข้นดีเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่ตับใส่เครื่องใน สาวเฉิ่มซื้อตับมาพร้อม ตับเป็ดนะคะ ตับเป็ด เครื่องในเป็ด ไปบัดนี้พี่น้อง มีต้มเป็ดแซ่บๆ นัวๆ แล้วเฮาก็สิเฮ็ดลาบอีกเด้ค่ะ มีเมนูลาบอีกบัดเนี่ย อันนี้ตุ๋นไปเปื่อยไปเลย ตอนขั่วบ่ได้ขั่วให้เบิ่งเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ มึงดู มื้อนี้เครื่องในหนังอิหยังน่ะจัดเต็มเนี่ย เป็ดโตหนึ่ง แล้วก็ซื้อไตซื้อตับนะคะ ตับเป็ด ไตเป็ดมา ขั่วนัวๆ แล้วเนาะค่ะ เฮาก็ใส่บักนาวเด้อพี่น้อง ลาบเป็ดนี่ใส่บักปีแซ่บบ่เถอะ ก็แซ่บไปอีกสูตรหนึ่งเนาะ คันกินหลายคนค่อยใส่บักปีพี่น้อง เพราะว่ามันก็ได้หลายเติมกัน
เพิ่มเนื้อสิ
ใส่บักนาวเด้อค่ะ ใส่เข้าไปส้มๆ ไม่ลอย แซ่บๆ คิดพ้อร้านเป็ดอันนั้นเนาะ ร้านดังในหนองคายน่ะ แซ่บอีหลีเด้ร้านเนาะ
ทอดก็แซ่บ
ทอดก็แซ่บ ต้มก็แซ่บ ซั่นเพิ่นก็บ่ขึ้นชื่อปานนั้นดอกล่ะ สมบ่ล่ะเธอ เดี๋ยวเพิ่นนึง คนก่อน ไปแหย่ไข่มดแดง แต่ว่ายังบ่ได้ล้างฮอดมดแดงพี่น้อง ฝากอันหลานซื้อเป็ดมาให้ ข้าวคั่วเด้อค่ะ
บ่ได้กินโดนนี่เนาะ
บ่ได้กินโดนแล้ว เพราะว่าสาวเฉิ่มบ่ให้กินเป็ด ตั้งกฎกันบ่ให้กินเป็ดในครอบครัวซั่น พริกผงค่ะ ใส่ส่ำนี้ เพิ่นสิกินนำบ่ได้เด้
เล็กน้อยบ่ได้
น้ำปลาหน่อยนึง เพราะว่าในหูดำเพิ่นคั่วนัวแล้ว ขนาดหน่อยนึง <laughs> แป้งนัวเลยล่ะ อันนี้ของแซ่บกันนัวๆ พุ่น คนบัดนี้ค่ะ ข้าวคั่วบ่หน่อยดอกเนาะ พอดีละ
กลับเอา กลับเอา
สิตักก่อนเด้ แล้วก็สิเอาพริกใส่อีกอยู่ อีกจานหนึ่ง นี่ตักไว้เพิ่นนำก่อน เพิ่นบ่กินเผ็ดนำเฮา ก็สิใส่บักพริกอีกอยู่ของข่อย ซีมก่อน นี่แบ่งบ่เผ็ดก่อนบัดนี้ ของเฮาก็เติม ของสาวเฉิ่มก็เติมเข้าไปอีกกัน <laughs> อาจจะซ้อนหนึ่งพอ รสชาติได้แล้วเด้อบัดนี้ค่ะ เฮาก็เอาหอมใส่เลย หอมใส่เลยค่ะ ปึ๊บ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  ปลิวไปกับพัดลมหมดเลย หอมก็มีพวกผักแพวนะคะ ต้นหอม หอมอันป่นนั่นล่ะ มีผักแพว ต้นหอม สะระแหน่ แล้วก็หอมป้อม อิหยังนี่ พี่น้อง โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ได้ลาบคุยนัวๆ แล้วใส่ต้มแซ่บๆ เนี่ย เอาค่อยตักอีกเนาะตักสำนีก่อน คุณน่ะ เอาถ้วยมาตักต้มมันเนี่ยเถอะ น้ำต้มเป็นยังมะขุนดีฮะเนาะ ใส่ตับมันต้องขุนดีเด้อ จะแซ่บป่ะพี่น้อง มาสดน้ำกัน ความนัวนี่เด้อนะคะยกให้เนี่ยอีหยังก่อนเนี่ย
หอมเปรย์ดอก
ดอกหอมเปรย์ดอกเก้ๆน่ะ มาใส่เลยแซ่บ น้ำใส่หลายๆกันมาเพราะว่าน้ำขายดีเด้ น้ำขายดี เป็ดอันนี้เด้อคันพี่น้องซื้อมากินแนะนำเอาก้นออกโลด บ่ต้องว่าแต่อันเหลืองๆนะตัดก้นทิ้งโลด อีหลี มา ต้มเป็ดกันแล้วล่ะค่ะพุ่นผักเขายังเต็มซ้ำเลยปะเนี่ย มาได้อค่ะมากินข้าวนำกันไปเนี่ยพี่น้อง ลาบต้ม แซ่บๆนำกันค่ะ มื้อนี้บ่ได้ลืมสวัสดีพี่น้องนะค่ะสิมาสวัสดีพร้อมกัน <laughs> สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มากินข้าวกันเนี่ยค่ะ ได้ลาบเป็ดต้มเป็ดมื้อนี้ซื้อเป็ดอันเพิ่นเอิ้นว่าเป็ดปักกิ่งเด้อเนาะ เผ็ด
ยังเผ็ด
เผ็ดแซ่บ ลาบเป็ด กระเดาไม่ต้องเผาไฟทุกวันนี้กินเลยค่ะ แต่ว่ากระเดาอยู่นะสมนี่ขมแบบรุ่น
ผมทุกต้นป่ะ
คนเขาตับคนเขาใส่พวกนี้พี่น้องขมอีหลี แซ่บแฮะ อ๋อลืมเป้ากระเทียม สุกละ เมื่อนี้ฉันแปลกตาเยอะแต่ไม่เห็นอันนึงต้มเพิ่ม
อิหยัง
หัวหอมโคโลเคไปใส่มือ
เขาบ่ตักมา
น่ะ ก็มีสันว่าแม่เอาแล้ว แม่หูแล้วเปล่ามาเมื่อเราก็เลยห่อไปกินอัน บ้านลูกซ้ายค่ะบ้านลูกซ้ายน้อยกับหลานเพิ่นไปเอาหลาน
ผมใจแบบกำมือเนี่ย
ไม่อยากให้เราเมื่อเดือกดอก นี่อย่างกรอบ ทางถนนตัดไม้นะพี่น้อง คือว่าเป็นอุปสรรคอันระหว่างบ้านเขาไปบ้านน้องสายไว้นะ
นี่มันอุปสรรค
มันก็บ่ถือว่าอุปสรรคดอก เอิ้นว่าหยังก็ล่ะมันยังบ่ชินนะ ประเทศยูเทิร์นอยู่ไกลไกลปะเนี่ยต้องไปยูเทิร์นนะ มีแต่หม่องเฮียนพอกับเฮิน
อย่างเดียว
เฮ็ดถนนมาให้ในเด้อสะดอก เฮ็ดถนนมาเนี่ย
มันตัดไปเลย
นะหนาวเลยเนาะ <laughs> ขอให้หลวงมีถนนตัดมาหนาว มาแน่เนี่ย ได้อีหลีกับมีเนี่ย แซ่บแฮง เป็ดผู้ลางคนก็ยังกินบ่ได้ฮอดซุมื้อนี้เด้แม่ลูกอ่อนน่ะ
คิว
ลูกจนใหญ่แล้วก็ยังกินบ่ได้ผู้ลางคน
เขารู้เนี่ยว่าสมมติว่าเขากินแล้วผิดเธอแหละ
โอ้ เฮ้ยต้องถามคนมีลูกแล้วเดี๋ยว
แล้วคนที่
น้าเวียงจะผิดบ่น้าเวียง เดี๋ยว
กินอย่างเดียว ต้องดมกินเลย
แล้วบ่กล้ากินแล้วบ่หึ
ปวดหัวมัวเก้าขึ้นแล้วผู้ลางคนตายหมดเนี่ย
โอ้เบิ่นดีเลย
อยากกินมาม่าไปเลย
บอกแล้วเดี๋ยวลาบเป็ดตัวคงหิวตัว
พูดถึงว่าไข่มดแดงมันก็ยังมีอยู่เนาะ ก็ยังเป็นไข่งามๆอยู่
เป่งสีเบิดละ
ทั้งใหม่ทั้งเก่าหมดละ ทั้งเงี้ยตะกี้มันก็เฮ็ดไปทั้งใหม่เนี่ย
ทฤษฎีเอาแป้งใส่แล้วมันตายเนี่ย บ่มั่นใจ ว่ามันตาย เออ มันไม่อย่างก็
ตาบอดบ่
มันเป็นหมันบ่ มันบ่ไข่ เติมน้ำกันค่ะ
เอาเปรียบมันนัวเนี่ย ดอกมัน
เอา ลืมเขาว่าเจ้าของตักลงไหมมั้งอันบ่เป่า <laughs> ว่ามันเย็นล่ะ แล้วเสริมอ่อนซ้อนบักอันยังก็บักแดงๆนะ
เหนียว
ที่เรากลายไปในบ้านอาจารย์ ถึงงานสิฮัก
ใบผู้หญิงนี่ไหม มันจะหมัก
เอาบอกไฟมากินนะ
ไฟเป็นอะไร
เอ้ยบอกหลายหมด
เดี๋ยวมาสองสอง
อ้าวนึกว่ามันเป็นย้ำตอนเขาไปเก็บเห็ดปวก
ต้นไอออน กินก้าต้น
ก็เป็นความจริง
แล้วก็เป็นน้องเก่า
น้องเก่ากันเนี่ย
ฝนนะประมาณน่ะเป็น
ฝนมา
ไปเก็บทำไม
ฝนประมาณนะพี่น้องเนาะก็จะได้เก็บเห็ดปวกละ มื้อนี้เพิ่นสิพุ่นละ ให้ตอนเพิ่นเฮ็ดบั้งไฟพุ่นละมันเป็นคิดว่า
วันที่4
ขนาดบรรลุปุ๊บปั๊บมาน่ะพี่น้องก็ยังบ่ตก
มันนี่บ้านนั้นตัวจุด เก่าบัง ไปแจกกับสติลุก จุดขอฝนมาสัก ฝนยังได้ฝนอยู่ที่ป่าบุญโนจุด ผู้อยู่ตัวมาก
บุญบั้งไฟเนาะ
บังละ10 บาท
ตะกี้ม้วนม้วน เห็นบุญบั้งไฟปีเดียวเสริมกันหลอนอยู่ดอกล่ะคันแม่นอีหลี ยังคิดย่านบ่เซาอยู่ปีนั้นพ่อแบบเพิ่นหยอกกันนะเพิ่นโยนกันลงสาง นี่ก็สิเมาแน่บัดนี้ขึ้นมาบ่ได้
ผู้ใดคือทอดเป็นงมบ่
เออ เพราะว่าก็สิมุดโดนแท้งซินะ เอาขึ้นมากับมสติ แต่มันไม่เหลือพอ คนกินเหล้ากันให้ได้สักกินเฮ้อบุญมองไป ซ้ำบุญพระเวท
อืม มันก็คือกันหมดล่ะ
แล้วก็ไปเล่นตมมัน เล่นรักรักกระสิบ สร้างโบราณเป็นบ้านหลับว่ามีอย่าง สร้างง่ายที่สุดในหมู่บ้าน
ไม่บายเสียงบ่
สร้างโบราณ ขอบสร้างก็ซ้ำให้นะบ่เนี่ยเอาบ่ มีพิกัดว่าเป็นแบบ อันนั้นเลยแต่ว่าคันบ่เมาเพิ่นก็รู้กันอยู่ดอกว่าตรงหันเป็นสร้าง
เอาเป็นจุดอยู่ไสอยู่บ้าน
บ่ จุดอยู่ท้ายอันเอ้ยบ้านไอ้เสกนี่แหละแต่ว่าอย่าไปแน่
แล้วก็เห็นต้มเย็นเลย
งานบ้านหลังบ้านไอ้นุชเห็นนะ
อืม
ก็บ่ควรจูดดอกพี่น้องกับจูดเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังสิโอเคอยู่ แต่ว่าถือบังไฟเสียนเพิ่นเฮ็ดดีนะพุ่นน่ะบ้านน่ะสูตรเนี่ยต้องรอรุ่นมันน่ะสิเข้าเฮียนผู้ใดบุตะกี้นี่มี จะเข้าเฮียนคนตลอดเลย ตกเฮียนผู้นึงก็บ่แม่นเหมือนเงินหลายๆอีกนิดบัดนี้พี่น้อง พี่น้องรู้บ่ว่าโบราณเพิ่นว่ามันมีเคราะห์แหงบ้านหลังนั้นก็ต้องได้หาเงินมาแต่งเสียเคราะห์ หาเงินมาเฮ็ดบุญมา ทุกมื้อนี้ก็ยังมีบุญคือเก่าแต่ว่าเพิ่นบ่ให้จุดบ่มีสถานที่
พุ่น ลงไปลุมมันเด้
มีแต่บั้งไฟทอแป๊บน้อยนะเพิ่นเอามาเล่นกัน ซุมื้อ
จุดถวายปู่ อืมใช่ครับ
แต่ว่าบ้านเราเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ขบวนบั้งไฟมีนางหลอกนางรำ
กินไปน้ำแกง
เพราะว่าจะกินข้าวให้หมดติบโอนหมดปันนี่ซั่นบ่หมดจักเทื่อ
ไอ้บ่ว่าเขา
เก็บบ่มีสี
มีแต่เครื่องไหน ตับกับไตหลายกระดอกกระเดือเป็ดตัวนี้ <laughs>
มันว่ามัน คืออันนั้นบ่
บ่แม่นหัวกระทากเด้
เออคืออยู่
หมด แซ่บคัก จริงๆ แล้วนะ หัวดำเนาะก็อยากกินแต่โดนนั่นล่ะ สองเทื่อแล้วที่เธอพลาดเนาะ อันโทรหาหลาน หลานมาก่อน มันแซ่บบ่ได้กิน มื้อนี้ก็คิดพ้อกันตะเวนค่ะ ก็เลยพอดีน้าลาวมาเล่นนำ ก็เลยพอดีคิดพ้อ ก็เลยว่าซื้อ พอดีซื้อมาไว้นี่ก็แซ่บ ได้กินโดนๆ เทื่อพี่น้อง โอ้ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ